มมาสติ เวลาเรามีความเพียรที่ถูกต้องเนี่ย สัมมาสติย่อมมีแก่ผู้มีสัมมาวายามะ แสดงว่าโยมเนี่ยไม่ปล่อยจิตให้เพลินไปกับอารมณ์ ไม่งั้นเวลาเราคิดปรุงแต่งเยอะๆนะ คนมานินทาปุ๊บเราก็เริ่มปรุงแล้วเริ่มเครียดไอ้คนนี้ คิดไปคิดมาไม่หยุดไม่ทิ้งความคิดแล้วเดี๋ยวก็ได้ไปด่ากับมัน หรือไปตีกัน นะ ดังนั้นพระเจ้าบอกอย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ยิ่งถ้าเป็นอารมณ์ที่เป็นอกุศลแล้วเนี่ยต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุด ดังนั้นการที่โยม ดึง จิตกลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดจะดับไปถูกต้องไหม เมื่อกี้เรานั่งสมาธิกันแล้วตรวจสอบได้ด้วยตนเองแล้วว่า ถ้าเรารู้ลมหายใจเราจะไม่มีความคิดใช่ไหม นั่นแหละดังนั้นเวลาอกุศลเกิดขึ้นในใจปุ๊บโยม รีบกลับมารู้ลมหายใจความคิดจะดับไปทันทีพุทธเจ้าเรียกตรงนี้สัมมาสติ พระองค์จึงเปรียบสติเหมือนนายทวารประตูผู้ฉลาดอนุญาตคนดีให้เข้าเมือง ไม่อนุญาตคนร้ายให้เข้าเมือง สติ เปรียบเหมือนนายทวารประตูที่ฉลาด ดูเอ้ยอันนี้ความคิดอกุศลอย่าเอาเข้ามาในใจ เอ้ยอันนี้กุศล นะเอาเข้ามาได้ ใครมีตรงเนี้ยคนนั้นน่ะมีสัมมาสติ ชื่อว่าฉลาด ฉลาดในวาระจิตของตน ว่าตอนนี้วาระจิตของเราเนี่ยกำลังเป็นไปเพื่ออกุศล มีทุกข์เป็นวิบากทำไปแล้วเกิดทุกข์จิตมันปรุงมาถ้าเป็นอาจินมีฝ่ามือชุ่มด้วยโลหิตเจอสุนัขก็ ฆ่าเจออะไรก็ฆ่าฆ่าดูสิโยมจะเดือดร้อนใจไหมเดือดร้อนใจ ผู้เจ้าบอกว่าผลของการกระทำแบบนี้ความทุกข์มันจะเกิดขึ้นความเดือดร้อนใจเกิดขึ้นวิปฏิสาร ความเดือดร้อนใจ ดังนั้นการฆ่าไม่ดี จิตพอปรุงมาปุ๊บอยากจะไปฆ่าผู้เจ้าบอกให้ทิ้งซะและผู้เจ้าสอนขนาดว่าแม้มี โจรเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเธอ ขาดสองท่อนก็อย่ามีจิตคิดประทุษร้าย อย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบให้มีคนคนนั้นเนี่ยมีเมตตาให้เราเนี่ยเจริญเมตตาโดยมีคนคนนั้นเป็นอารมณ์ ซึ่งถ้าโยมทำได้ โยมหลุดพ้นเลยนะ โยมเป็นอริยะบุคคลทันทีเลยนะ เข้าถึงอมตะคือความไม่ตายคือโยมปล่อยวางเลยอ๋อไม่มีอะไร ร่างกายไม่ใช่ของเรา ทุกขเวทนาไม่ใช่ของเราไม่มีอะไรเป็นของเรา นี่พระเจ้าสอนการปล่อยวางถึงที่สุดขนาดนี้ ดังนั้นพระเจ้าบอกว่า ถ้าเธอทนได้ขนาดเนี้ย ทนได้ขนาดนี้คือมีคนเอาเลื่อยมาเลื่อยแขนขาเราเนี่ยให้ขาดเป็นสองท่อน แล้วโยมยังทนได้ นะ ไม่คิดร้ายไม่ว่าร้ายไม่ประทุษร้ายอะไรเขาเนี่ยป่วยกล่าวไปยายถึง การที่เราเนี่ย ถูกเขามาด่าว่า มาเสียดสีเสียดแทงมาประทุษร้ายทางวาจาเป็นเรื่องเล็กเลยไหม เรื่องเล็กคำพูด ที่เขามา ด่าว่าเราเนี่ยเป็นเรื่องเล็กทันทีเลยมีอะไรอีกไหมที่เธอจะทนไม่ได้ ไม่มีเลย นะ เราก็จะเป็นผู้ที่อดทน ranunti ปรมังตโปตีติขา ranunti เป็นธรรมเครื่องเผากิเลส ความอดทนเนี่ย เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างจริงคิดอะไรไม่ออกทนไว้ก่อนทน <laughs> นะอดทน อดกลั้น นะ เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสกิเลสจะถูกเผาแล้วโอ้โหอยากไปว่ามันกลับเหลือเกินเนี่ยทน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 ไว้นะ นี่เผากิเลสละต่อมาปัญญาอาจจะตามมาดีละเราทนไว้ได้เนี่ยดีละนะเนี่ย ranunti อดทน อันนี้คือสัมมาสติ